ของเขานะคะ ใบจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ปลายใบก็จะแห้งแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ ปลายใบแห้งสีไม่ค่อยชัดนะคะ หรือนะคะ เมื่อเขา สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่าน คลิปนี้นะคะมิ้นก็จะมาพูดถึงเรื่องดินนะคะที่ใช้ปลูกกับบอนสีเนาะซึ่งหลักๆแล้วนะคะเพื่อนๆดินที่เราสามารถใช้ปลูกกับบอนสีเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยมีความสวยงามเจริญเติบโตได้เต็มที่ต้นใหญ่กอแข็งแรงนั้นนะคะ ก็จะเป็นดินร่วนดินที่สามารถระบายน้ำได้ดีเนาะส่วนมากแล้วก็จะเป็นดินที่ผสมกับใบก้ามปูนะคะเพื่อนๆดินที่มีอินทรีย์วัตถุสูงนะคะ อาจจะเป็นดินผสมใบก้ามปู ดินขุยไผ่หรือว่าผสมกับกาบมะพร้าวสับนะคะ เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยสามารถร่วนซุยสามารถระบายน้ำได้ดีเนาะ เราจะมาดูนะคะเพื่อนๆเราจะมาดูเจ้าบอนสีต้นนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นบอนสีฮกหลงนะคะเพื่อนๆที่ได้ปลูกไว้ที่บ้านคุณแม่นะคะ จะสังเกตเห็นว่าดูใบของเขานะคะ ใบจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ปลายใบก็จะแห้งแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆปลายใบแห้งสีไม่ค่อยชัดนะคะ หรือนะคะเมื่อเขา แทงหน่อออกมาแล้วเนี่ยใบใหม่ของเขาก็จะมีการเล็กลงนะคะเพื่อนๆมิ้นก็มาสังเกตเห็นนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของดินเขานะคะ ตัวนี้จะเป็นดินเหนียวนะคะเพื่อนๆทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถเจริญเติบโตได้เต็มที่เนาะเหมือนกับว่ารากเขาเนี่ยไม่เดินนะคะเพื่อนๆรากไม่เดินรากไม่เยอะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ดินเหนียวเนี่ยปลูกกับต้นบอนสีก็จะทำให้รากของเขาไม่เดินชะงักการเจริญเติบโตแล้วก็ทำให้รากเนี่ยไม่สามารถหาอาหารได้นะคะ วันนี้มิ้นก็เลยจะมาเปลี่ยนดินให้กับน้องเขานะคะ เราก็จะมาเปลี่ยนเลยเนาะ นี่นะคะเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมคะ เนี่ยดินจะไม่ค่อยมีอินทรีย์วัตถุนะคะเป็นดินเหนียวเลยนะคะเนี่ย ปั้นนี้ยังได้เลยนะคะ ข้อเสียของการที่เรานำดินเหนียวมาใช้ปลูกต้นบอนสีเนี่ยก็จะทำให้รากของบอนสีของเรานะคะไม่สามารถหาอาหารได้เต็มที่เนาะเมื่อรากเขาไม่สามารถหาอาหารได้เต็มที่ก็จะทำให้บอนสีของเรานั้นไม่โตหรือว่าโตช้านั่นเองนะคะเพื่อนๆหรือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยรดน้ำเข้าไปนานๆนะคะน้ำเขาก็จะขังอยู่ในบริเวณกระถางนี่แหละพอขังไปขังไปก็จะทำให้รากของเขาเน่าได้เช่นกันนะคะเพื่อนๆเราก็มาเปลี่ยนกันเลยเนาะ ในการเปลี่ยนนั้นก็คือระมัดระวังนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่นะคะ คือ รากเขาเนี่ยเยอะอยู่นะคะเพื่อนๆ นี่ รากเยอะอยู่ แต่ว่าจะเป็นรากฝอย ไม่ใช่รากที่แบบว่าใหญ่นะคะ เราก็จะเปลี่ยนเขาเลยเนาะ แต่ว่า ในการเปลี่ยนดินนั้นนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะไม่ให้รากของเขาเนี่ยได้รับการกระทบกระเทือนหรือว่ารากของเขาขาดนะคะ มิ้นก็จะนำสายยางนี่แหละมาฉีดตรงบริเวณรากเขานะคะ ถ้าเกิดว่าเราบี้ออกอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆ ก็อาจจะทำให้รากของเขาขาดได้เนาะ เดี๋ยวเราจะไปล้างน้ำกันค่ะ นี่นะคะ มินก็จะเปิดใส่ก๊อกน้ำเลยเนาะ ก็วิธีการเปิดล้างใส่ก๊อกน้ำแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะป้องกันรากเขาไม่ให้รากเขาขาดนะคะ ถ้าเราไปดึงดินออกเลยอย่างเงี้ย ก็จะทำให้รากของเขานั้นขาด ทำให้ต้นบอนสีของเรานั้นชะงักการเจริญเติบโตได้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยในการล้างดินออกอย่างนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นการชะล้างที่อาจจะมีเพลี้ยที่มาเกาะกินตามโคนกาบใบของเขาได้เหมือนกันนะคะ โอ้รากเยอะอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย ดูสิคะเพื่อนๆเนี่ยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ มีเขี้ยวมีแง่งแล้วนะคะเนี่ย จะได้หลายต้นเลยนะคะเนี่ย นี่นะคะเพื่อนๆ เมื่อเราได้มาแล้วเนาะ มันจะมีอีกต้นหนึ่งนะคะเพื่อนๆ นี่จะเป็นต้นลูกของเขานะคะ มิ้นก็จะตัดเขาเลยนะคะ เราจะทำเป็นแยกสองกระถางนะคะ ก็จะใช้มีดเฉือนเลยเนาะ แต่ก็ระวังแง่งเขานิดนึงนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็น2ต้นนะคะเพื่อนๆ จากนั้นนะคะเพื่อนๆ มิ้นก็จะมาปลูกในดินร่วน ดินตัวนี้คือมิ้นผสมไว้แล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นกองนี้เลยนะคะ เป็นดินร่วนที่ผสมใบก้ามปูแล้วก็กาบมะพร้าวสับนะคะ ก็ในการปลูกบอนสีนั้นก็ไม่ยุ่งยากนะคะเพื่อนๆ สามารถปลูกได้ง่าย ๆนะคะ เพียงแค่ว่าเราดูแลเขาในเรื่องของดินเนาะ ถ้าเกิดว่าดินเหนียวมากเกินไปเนี่ยก็จะทำให้บอนสีของเรานั้นไม่โต โตช้านั่นเองนะคะ แล้วก็ในการเลือกกระถางนี่ก็เป็นส่วนสำคัญมากเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใส่กระถางที่ใบใหญ่มากเกินไปเนี่ย จะทำให้บอนสีของเราไม่โตได้เหมือนกันนะคะ เหมือนเขาหาอาหารลำบากนะคะ นี่นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณสักเดือน2เดือนนะคะ เพื่อนๆน้องเขาก็จะสามารถติดราก มีใบที่สวยงามแตกหน่อแทงรากออกมาแล้วนะคะ เพียงแค่เราเปลี่ยนดินให้เขานะคะ เพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเขามีลักษณะอาการแบบไม่โตหรือว่าโตช้าชะงักการเจริญเติบโตแบบนี้นะคะ ให้เรามาสังเกตตรงที่ดินเขาก่อนเลยนะคะ ดินเขาอาจจะแบบ เป็นดินเหนียวเนาะ ถ้าดินเหนียวมากเกินไปนี่ก็ไม่ดีนะคะเพื่อนๆ เพียงเท่านี้ละค่ะเพื่อนๆ บอนสีของเรานั้นก็จะกลับมาสวยงามให้เราชื่นชมได้แล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ